สวัสดีค่ะ งวดวันที่ 23 นะคะ หวยลาวนะคะ 23 สิงหาคมนะคะ ก็วันจันทร์นะคะ ชุดสรุปวิเคราะห์ตัวเลขเหมือนเดิมค่ะ ของวันที่ผ่านมานะคะ ของวันที่ 19 ผลรางวัลออกมาเป็น 4630 นะคะ ผลออกมาเป็น 4630 ตัวเลขที่เด่นที่สุดที่เราให้คือเลข 9 นะคะ ที่มีเข้ามี 2 ตัวก็คือ 6 กับ 4 แต่ว่าอย่าง 64 เนี่ยมันมาเป็นเลขอันนี้ 46 นะคะ ก็คือตรงหลักที่ 2 ตัวล่างหรือว่า 2 ตัวหน้านะคะ เลข 3 ที่เราบอกว่าเป็นเลขเด่นที่สุดในบรรดาเลขหมายถึงว่าเลขที่มามากนะคะ ไม่ได้ลงให้เราตัดเลข 3 ออกแต่เลข 3 มานะ คือถึงบอกว่าแนวทางจริงๆอ่ะมันชี้วัดไม่ได้หรอก เหมือนกับว่ามันเป็นความน่าจะเป็นนะคะ แล้วก็หลักการที่เราใช้ส่วนใหญ่นะคะ เลขที่มามากที่สุดมักจะไม่มา แต่งวดที่แล้วเนี่ย 3 เนี่ยคำนวณเจอเยอะสุดเลยนะคะ แต่มานะ ก็เป็นอันว่างวดที่แล้วเข้า 2 ตัวนะคะ คือเข้า 4 6 ก็ได้เป็น 2 ตัวหน้าไปนะคะ ของงวดวันที่ 23 นะคะ เรายังคงใช้เป็นหลักการเดิม ก็คือเป็นเลขที่มาในกลุ่มที่ไม่ใช่เลขเด่นนะคะ รอบนี้เป็นเลขคี่หมดเลย 1 3 9 1 3 5 7 9 นะคะ ว่ากันไปแล้วก็ตัวเลขที่เป็นเลขคำนวณนะคะ แล้วมาเด่นที่สุดนะคะ ในรอบนี้เนี่ยเป็นเลข 4 ตัวนี้นะคะ ในบรรดาเลขทั้งหมดที่เจอเลยนะคะ 4 มาเยอะที่สุดแต่เราไม่ได้ใช้ 4 นะคะ เราใช้เป็นเลขกลุ่มมาไม่มากนะคะ กลุ่มมาน้อย 2 ตัวนะคะ 9 7 นะ อาจจะคล้ายๆกับงวดที่แล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ว่ากันไปตามเลขที่เราจะเจอนะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้า 7 มามักจะมาคู่กับ 9 นะคะ หลายๆงวดจะเป็นแบบนั้น แต่ก็คือไม่ใช่ว่าทุกครั้งแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะคะ อย่างงวดไหนที่เป็นเลข 575 นะคะ อันนั้นก็มาทั้ง 5 และ 7 คู่กันเลย ตัวเลขในชุดนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยเหมือนกับเลขที่จับ 4 ตัวให้นะคะ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันในบางตัว ได้ตัวเลขครบแล้วนะคะ เอาใหม่นะตัวเลข5ตัวนี้นะคะในรอบนี้เป็นเลขที่เกิดจากเลขคำนวณนะคะแล้วก็เป็นเลขในกลุ่มที่ไม่ใช่เลขเด่น นะคะที่เราจับมาให้ส่วนใครที่ถามหาเลขเด่นในงวดนี้ที่เด่นที่เกิดจากการคำนวณนะคะก็คือจะเป็นเลข4ในประมาณ30สูตรนะคะ ในแต่ละงวดเราจะคำนวณอยู่ประมาณ 25-30 สูตรก็จะมีเลข4ตัวนี้เด่นที่สุดนะคะอาจจะมาก็ได้เพราะว่าอย่างงวดที่แล้วเนี่ย4630นะคะก็มี4เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัวนะคะว่าเลขที่มางวดที่แล้วแล้วจะไม่มาเลขซ้ำ เราเคยเจอเหตุการณ์เลข5นะคะ มีงวดไหนที่มา5ติดกัน5งวดเลยนะคะแล้วก็มีเลข9กับเลข6เนี่ยมาติดต่อกัน4งวดนะคะแล้วก็อยู่ในหลักเดียวกันเนี่ย3ครั้งเลยนะคะ ตัวเลขในบรรดา5ตัวนี้นะคะเลข9เด่นที่สุดนะคะแต่ไม่ใช่เด่นที่สุดเด่นที่สุดคือเลข4แต่เราไม่ได้ใช้นะคะเรายกให้เลข9คือเลขกลุ่มที่เด่นที่สุดในบรรดาเลข5ตัวที่เราจับมานะคะเพราะฉะนั้นเลขที่จะเน้นก็คือเลขที่มี9ก็คือ97 91 59แล้วก็39นะคะ อาจจะไม่ค่อยกับอาจจะตรงกับเลขคำนวณบางตัวนะคะแต่ว่าเลขจับชุดอาจจะไม่เหมือนนะ เลข8หายไปนานมากน่าจะเข้าประมาณ15งวดแล้วนะหายไปเลยนะคะไม่มาสักทีเราจับ8ให้ทุกครั้งก็ไม่มา เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวพอไม่จับให้จะมานะคะคอยดูเหอะ3ตัวนะคะตัวนี้เกิดจากเลขคำนวณนะเลขคำนวณกลุ่มหนึ่งที่เป็นเลข3ตัวที่เราจับให้มีเลข391นะคะจับชุดเข้าคู่เลยก็จะเป็น5391 4ตัวได้ตามนี้นะคะแล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็น713จับชุดแล้วก็จะได้9713ชุดนี้ค่ะ จับมาให้เฉพาะ2ตัวนะคะแต่ว่าใครที่ชอบเลขอื่นๆนะคะจับเองได้เนี่ยก็สามารถเอาไปจับเองเหมือนกันนะคะอย่าง3ตัวเนี่ย เราจับมาแค่4ชุดนะคะแต่มันจะจับได้จริงๆประมาณเกือบ10ชุดนะคะอย่าง3 9 5 9 3เนี่ยก็ไม่ได้จับมานะคะ591ก็ไม่ได้จับนะคะ397ก็ไม่มีมี739ตัวนี้นะคะ791อันนี้ไม่ได้จับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขเนี่ยมันจับไขว้เองได้นะคะชอบตัวไหนก็ลองไปจับดูเผื่อมันจะดวงใครดวงมันนะประมาณนี้ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ